คุณยายของจ๊ะจ๋าตอนนี้ได้ขึ้นสอนแล้วค่ะ คุณยายไปบริจาคร่างกายเอาไว้ค่ะ ทีนี้พอคุณยายเสียเนี่ยทางโรงพยาบาลค่ะก็ก็มารับไปดูแล แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือได้ขึ้น แบบให้นักศึกษาค่ะเตรียมที่จะเรียนในเทอมนี้แล้วค่ะ เป็นความภูมิใจมากวันที่มีการทำบุญนะคะ โอ้โหมีนิสิตปีสองค่ะมานั่งมากราบ อ๋อใช่ค่ะ ค่ะก็คุณยายของจ๊ะจ๋าตอนนี้ได้ขึ้นสอนแล้วค่ะคุณยายเนี่ยอายุแปด แปดสิบหกปีค่ะพอคุณยายไปบริจาคร่างกายเอาไว้ค่ะทีนี้พอคุณยายเสียเนี่ยทางโรงพยาบาลค่ะก็ก็มารับไปดูแลแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือได้ขึ้น แบบให้นักศึกษาค่ะเป็นนิสิตของทันตแพทย์จุฬาเนี่ย ได้เตรียมที่จะสอนในเทอมนี้เตรียมเตรียมที่จะเรียนในเทอมนี้แล้วค่ะใช่ค่ะ
รู้มาก่อนไหมคะว่าคุณยายบริจาคร่างกายไว้
ทราบค่ะซึ่งการบริจาคร่างกายเนี่ยเป็นเป็นแนวคิดของบ้านเราทุกคนอยู่แล้วค่ะคุณยายคุณแม่คุณพ่อจ๊ะจ๋าน้องสาวทุกคนบริจาคกันหมดแล้วแล้วก็บ้านพี่จิ๊บด้วย
อ่าอาจารย์ใหญ่ ผมก็บริจาคแล้วเหมือนกัน
ค่ะส่วน
ครับครับ
ค่ะส่วนส่วนส่วนตัวจ๋าเองเนี่ยก่อนที่จะบริจาคร่างกายอะค่ะก่อนหน้านี้จ๋าได้ไปบริจาคดวงตาบริจาคอวัยวะ เอ่อสมมุติถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วสมองตายอวัยวะจ๋าเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อได้ได้อีกหลายชีวิตเลยค่ะคือจ๋าเนี่ยได้ทำเรื่องบริจาคตรงเนี้ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนานมากแล้วค่ะใช่ค่ะแล้วพอ พอครั้งเนี้ยที่จ๋าได้แต่จ๋าก็ไม่รู้หรอกนะว่า <coughs> เวลาบริจาคแล้วเนี่ยไปไหนใครจะทำยังไงกับจัดการกับเราต่ออะไรเงี้ยค่ะจนพอมาเจอคุณยายเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตอนแรกนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะสามารถบริจาคได้ไหมเพราะว่าอายุมากแล้วเราจะใช้งานได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่กลายเป็นว่าได้แล้วก็เป็นความภูมิใจมากวันที่เอ่อมีการทำบุญนะคะ โอ้โหมีนิสิตปีสองค่ะมานั่งมากราบแล้วก็บอกว่าเนี่ยทั้งในการเป็นแพทย์ของเขาเนี่ยเขาจะได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่หนึ่งท่านซึ่งคุณยายของเราเนี่ยเป็นอาจารย์ใหญ่ของเขานะอะไรเงี้ย ก็แบบภูมิใจเพราะว่าคุณยายไม่ได้เรียนหนังสือค่ะในความคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือจะมาเป็นครูของใครสักคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าพอคุณยายทำแบบเนี้ย วันนี้คุณยายได้เป็นอาจารย์เป็นเป็นผู้ให้ความรู้ให้วิชากับ กับว่าที่คุณหมออีกอะไรเงี้ยค่ะก็แบบในนามครอบครัวก็ภูมิใจมากๆค่ะ
จริงๆคือทางครอบค มีความคิดแบบนี้มาตั้งแต่แรกหรือว่าปลูกฝัง
เอ่อ น่าจะเริ่มมาจากจ๋าเนี่ยแหละนะคะ เพราะว่าพอจ๋าได้เข้ามาวงการบันเทิงอะค่ะ จ๋าได้เข้าร่วมโครงการหลายๆโครงการที่เกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะ เกี่ยวกับทางการแพทย์ ซึ่ง ตรงเนี้ยจ๊ะจ๋าก็บริจาคตัวเองก่อน บริจาคดวงตา บริจาคอวัยวะก่อน แล้วจ๋าก็ไปเล่าให้ที่บ้านฟังว่า เออเนี่ยจ๋าไปบริจาคมาแล้วนะ ตอนแรกทุกคนกลัว บอกว่าชาติหน้าเราจะมีครบไหม ถ้าเราบริจาคไปอ่ะ เกิดมาชาติหน้าเราพิการจะทำยังไง แล้วเราจะโป๊ไหม ตอนที่เขามาผ่าเรา แล้วใครจะมาล้างอะไรเราอะไรเงี้ยค่ะ ในความคิดของเขา แต่ว่าจ๋าก็เล่าให้เขาฟังว่ามันจะมีวิธีการแบบนี้ โดยที่จ๋าก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง แต่ว่า พอเรา เรา เรามีความรู้เราก็เล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีเนี้ยพอผ่านเวลาไปสักพักหนึ่ง คุณยายก็บอกว่า เออเนี่ย อยากจะบริจาคร่างกาย เออ อยากจะทำอย่างที่จ๊ะจ๋าทำ โอ้โห จ๋าก็แบบ ดีใจค่ะ แล้ววันนี้ก็ ก็ทุกคนบริจาค แล้วพอจ๋ามาคุยกับพี่จี๊บเนี่ย ครอบครัวพี่จี๊บ ก็บริจาคเหมือนกัน เรามีวิธีคิดแบบเดียวกัน
คือมีความสุขที่คือพอเราเริ่ม อยู่ด้วยกันรู้จักมากกันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คลื่นความคิดเนี่ยตรงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือของผมเองเนี่ยมาจากทางบ้านเป็นสายหมออยู่แล้วเนี่ยเราก็ชินคือขึ้นตั้งแต่ตึกกรอสตั้งแต่เราเด็กๆคุณคุณพ่อก็เคยพาขึ้นไปไปดูนะฮะว่าการที่มีร่างกายซึ่งผู้ที่มีจิตศรัทธาแล้ว เขาบริจาคร่างกายให้มาเนี่ยเพื่อเป็น วิทยาทานเนี่ยเป็นอาจารย์ใหญ่เป็นความรู้เนี่ยเป็นอย่างไรเราเนี่ย <coughs> เริ่มใสตั้งแต่เราเด็กๆละ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ก็จริงนะเพราะว่าวันหนึ่งพอเราไม่อยู่แล้วเนี่ยร่างกายเรานี่เป็นประโยชน์สุดท้ายที่เราจะสามารถทำให้กับโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นทำไมจะไม่ทำล่ะ นะฮะก็พอมาคุยกับจ๋าตอนแรกก็ ยัง เกรงๆนะฮะไม่กล้าคุยกับเขาเรื่องนี้ปรากฏว่าพอมาคุยกันแล้วเราคุยกันมีมีบทสนทนากันทุกวันทุกคืนเนี่ยเออพอมาถึงเรื่องนี้ปั๊บอ้าวกลายเป็นปรากฏว่าจ๋าเขามีมีช่องความคิดที่ตรงกับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
เลยทำให้มีความสุขมากๆครับครับ
ใช่คือโดย โดยส่วนตัวจ๋าเองอะค่ะ จ๋าก็ชอบทำการกุศลอยู่แล้ว อะไรที่แบบเราช่วยเหลือได้ อุทิศตัวเองได้ทำ แต่ทีเนี้ยพอเราร่างกายเราจริงๆอะ หลายคนบอกว่าตายไปก็ไม่ ไม่ ไม่มีอะไร แต่ความจริงร่างกายเรายังมีประโยชน์ ให้กับคนอีกเยอะมากกับโลกใบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่รู้สึกว่าถ้ามันได้ใช้จนหยดสุดท้ายอะ มันก็ถือว่าเป็น เป็นความภาคภูมิใจสูงสุด จะไม่กังวลเลยว่า เอ๊ะ ชาติหน้าจะเป็นยังไง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาติหน้ามีจริงไหม แต่รู้ว่าวินาทีเนี่ยที่เราได้ทำอะ ความสุขเกิดขึ้นแล้ว ค่ะ แล้วก็ หลายๆคนน่ะมาอนุโมทนาด้วย คือแบบ จ๋าก็มีความสุขมาก ใจฟูมากค่ะ